สวัสดีครับผมช่างเปรมนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น iPad Air ห้า นะครับผมตัวนี้ตัวเครื่องเนี่ยมาในอาการเปิดไม่ติดนะครับผมก็ได้ทำการแกะเครื่องเช็คดูนะครับเพราะว่าส่วนเมนบอร์ดนะครับช็อตอยู่นะครับเช็คโดยการใช้ตัว ดี ซี Power ตัวนี้นะครับ คีบที่ตัวขั้วแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จ่ายไฟไปที่ สี่ โวลต์ ห้า แอมป์นะครับพอจ่ายเข้าไปเนี่ยตัวเครื่องก็ กินกระแสที่ สี่ แอมป์เต็มเลยแล้วก็ตัดเหลือ สอง โวลต์นะครับผมก็บอร์ดช็อตแน่นอนนะครับแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูวงจรกันนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของตัวเมนบอร์ดเครื่องนี้นะครับ ตัววงลายวงจรนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปจริงนะครับ นี่คือหน้าตาตัวเมนบอร์ดของเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว cellular นะครับ ก็คือมีช่องให้ใส่ซิมนะครับ จุดที่ช็อตนะครับ จะอยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว ซิงค์ซิงค์อลูมิเนียมนะครับครอบปิดอยู่ต้องทำการ ยกออกนะครับ หรือว่าเจียออกนะครับผมก็ ก็เจอเลยนะครับ จุดที่ช็อตเป็นบริเวณ ลายไฟตรงนี้นะครับ ก็คือจะร้อนจากเฟสตัวนี้นะครับ แล้วก็มาช็อตที่ตัว อุปกรณ์นะครับ ตัว capacitor ตรงนี้นะครับผม โอเคก็หลังจากแก้ไขนะครับ เครื่องก็กลับมาเปิดติดใช้งานได้นะครับผม ก็ชาร์จไฟใช้งานได้ปกติเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จบงานนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีเครื่อง iPad นะครับอาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ สามารถส่งให้พวกเรา ตรวจเช็คนะครับ เสนอราคาก่อนซ่อมให้ได้นะครับผมก่อนจากกันไปขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ร้านมี สิบ สาขาแล้ว ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถแวะเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ